อ่ะ อยู่มาเขาทองนะถ้า อะไรนะจะพูดอะไรอ่ะไม่รู้เรื่อง <laughs> ทุกคนฟ้าอยากจะรีวิวร้านนี้จริงๆว่าแบบร้านนี้มันสวยมากอะ เศร้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะอยู่กับช่องฟ้า อะไร for อาฟ้านะคะอีกแล้วก็ดูจากชื่อคลิปก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าฟ้าจะไปกระบี่ แต่ว่าเราจะต้องเตรียมตัวไปก่อนนะคะเราจะต้องแต่งหน้าก่อนจัดกระเป๋าเสร็จแล้วแล้วก็ ก่อนฟ้าจะไปกระบี่นะคะฟ้าจะต้องไปที่ หาดใหญ่ก่อนก็คือฟ้าจะต้องขึ้นเครื่องบินไปหาดใหญ่นะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่จะมารับที่หาดใหญ่แล้วก็ไปกระบี่ด้วยกัน ซึ่งจะเป็นวันพรุ่งนี้แต่วันนี้ก็คือเราจะไปนอนที่หาดใหญ่ก่อน1คืนค่ะแล้วก็เราจะมาแต่งหน้า ซึ่งใครหวังว่าฟ้าจะมาสอนแต่งหน้าไม่ค่ะเพราะฟ้าก็แต่งหน้าไม่เป็นฟ้าก็จะแต่งแบบ สไตล์ของฟ้าเองนะคะก็ จะไม่ได้แต่งให้ดูนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะให้แต่งให้ดูก็ ฝันไปเถอะ <laughs> ปกติมันเวลาเรามองเราต้องมองเราในโทรศัพท์เลยเราต้องมองกล้องอะ ใช่ปะมองกล้องแล้วมันจะกลับอย่างนี้กลับอย่างนี้กลับอย่างนี้ โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะฟ้าก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์ทุกอย่างนะคะเอาเครื่องสำอางเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็ อะไรต่อ แล้วก็เช็คห้องนะคะตรวจเช็คตรวจทานแล้วก็ ไปสนามบิน yeah ฟ้าถึงสนามบินแล้วค่ะทุกคน แล้วแบบคนน้อยมากอะทุกคนแบบน้อยแบบ น้อยน้อยน้อยมากๆนะคะก็ <laughs> เข้าไปข้างในกันค่ะ
มาตรการข้างต้น การฝ่าฝืนอาจได้รับโทษตามกฎหมาย ขอขอบพระคุณในความร่วมมือค่ะ
นี่เราขับไปแค่ไป เหมือนภูมิภาคเขาใหญ่ใครๆก็แบบใฝ่ฝันจะไปเวลาหน้าหนาว เหมือนว่าเรา
ตอนนี้ก็ถึงที่เขาทองคาเฟ่แล้วนะ ต้องตกอุณหภูมิก่อน <laughs> ยังเปิดอยู่ ค่ะก็อยู่มาเขาทองนะคะถ้า อะไรนะจะพูดอะไรอ่ะไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเคตอนนี้ก็ถึง Krabi แล้วนะคะแล้วก็ที่แรกที่ ฟ้าจะไปก็คือเขาทองอะไรมันเรียกว่าอะไรเขาทองคาเฟ่ค่ะก็ ก่อนที่เราจะไปที่ถึงคาเฟ่นะคะเราจะต้องไปเช็คอุณหภูมิแล้วก็ จ่ายบัตรค่าที่เราจะนั่งรถนะคะขึ้นมา บนเขาเพื่อที่จะเข้าคาเฟ่ yeah วิวสวยมาก ดูทะเล
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ดูทะเล
ถึงแล้วใช่ไหม
นะคะ ถึงคาเฟ่แล้ว ดูวิวคาเฟ่ก็คือ วิวสวยแบบวิวทะเลนะคะอยู่บนเขา เขาทองฮิลคาเฟ่ เมนูทุกคนน่ารักมาก มีผีเสื้อด้วย น่ารัก พาเจอผีเสื้อทุกคน นี่ทุกคนผีเสื้อมันติดอยู่ข้างในร้านอะแล้วมันไม่ยอมบินไปไหนเลยอะ ดูดิ ประเด็นคือถ่ายยากมากหมายถึงถ่ายกับคนอะยากมากเลยทุกคนเพราะว่า มันจะมืด อาหารมาแล้วค่ะทุกคน เรายังไม่เข้าใจว่าเราจะต้องมองตรงกล้องหรือว่ามองหน้าตัวเอง เราต้องมองกล้องใช่ปะ ไม่ชินอะ เราไม่ได้เอาไมค์ลงมานะคะทุกคนเราก็จะต้องกระซิบกระซาบกันอย่างนี้ ได้ยินปะมันได้ยินไหมอะ ถ้ามันไม่ได้ยินก็ ช่างมัน
ดีนะคะเหลือง
ไม่เป็นไร อ่ะ เออ ถึงแล้วค่ะทุกคน Beyond Resort Krabi นี่ค่ะทุกคนถึงแล้วไปดูข้างในกันดีกว่า ตรงนั้นมันมีวิวด้วยอะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ได้ทำการ เช็คอิน ไปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีการเสริมเตียง เพราะว่ามากัน3คนเนาะไม่อยากจะเพิ่มห้องก็เลยต้องเสริมเตียงนะคะ ก็จะเป็นเพิ่มเงิน นี่ค่ะห้องฟ้าทุกคน อันนี้ก็คือแบบเขามาวางกระเป๋าให้แล้วนะคะ น่ารักมาก แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นตู้เย็นกับชากาแฟปกตินะคะ เหมือนทุกที แล้วก็นี่ฟ้าเองเย้ แล้วก็จะมีทีวีใหญ่มากก็คือใหญ่ แล้วก็เตียงนะคะ แล้วก็มีเตียงเสริมของฟ้าเอง แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็น ห้องน้ำนะคะ เมื่อกี้แอบเข้าไปส่องดูแล้วก็คือเป็นฝักบัวนะคะ นี่ทุกคนเราลงมาข้างล่างแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสระว่ายน้ำที่เราได้เห็นกันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ ทะเลทุกคน ก็คืออยู่ติดรีสอร์ทเลยนะคะ ตรงนี้คือรีสอร์ทของเรา ห้องของเราอยู่ไหนนะ จำไม่ได้ช่างมัน <laughs> เดี๋ยวไปดูวิวชัดๆข้างล่างกันอีกทีนะคะ ลงยังไง ลงได้ไหม ลงได้ไหมเอ่ย จะตกไหมนะ ไม่อยากจะตกไหมนะ เผื่อ คือมันมีทางดีๆให้ลง มันมีทางดีๆให้ลง แล้วทำไมเราต้องมาลงตรงนี้ด้วยวะ มันไม่ได้แตะแบบ ผืนทรายทะเล มานานมากเท่าไหร่แล้วอะทุกคน ก็คือแบบคิดถึงทะเลมาก ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนเลยอะทุกคน เพราะมันเป็นหน้าฝนนะคะ จริงๆแล้ว ฟ้ารู้สึกว่า ภาคใต้สำหรับภาคใต้นะคะ หน้าฝนก็คือทุกวัน หน้าร้อนก็ฝนตก หน้าฝนก็ฝนตก หนักเข้าไปอีกนะคะ ลืมบอกไปว่านี่คือหาดคลองม่วงนะคะทุกคน รู้มาแค่นี้ ไม่รู้อะไรนอกจากนี้อีกแล้ว ผมก็คืออ่ะหัวล้านไปอีก ค่ะ แล้วก็ มันมีเปลด้วยทุกคน ไม่เห็นหรอก <laughs> ทุกคนตรงนั้นมีคนพายเรือด้วยอ่ะ เขาพายเรือกันด้วยอ่ะ ซูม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  ก็คือไม่เห็นอะไรเลยนะคะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ banana boat หรอ ไม่ใช่ banana boat มันจะต้องเร็วๆป่ะ หรือว่าอันนี้คือ banana boat หรอ นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็น มื้อเย็นของเรา จะเป็นแนวคาเฟ่ได้เลยค่ะ วิวร้านมันจะเป็นติดทะเลนะคะ ตรงนั้นเป็นทะเลแต่ว่ามันมืดแล้วเนาะ สภาพก็คือแบบ ไม่ไหวแล้ว โอเค ก็คือเมื่อกี้ฟ้าได้ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วนะคะว่า ขอถ่ายอะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็ยินดีแล้วก็ขอให้ถ่ายได้สวยๆ โอเคเราก็จะ ถือโอกาสนี้มารีวิวร้านให้เขาเลยแล้วกันนะคะ ชื่อร้านว่า บ้านทะเลคาเฟ่ค่ะ ก็จะเป็นแบบแต่งเป็นแนวคาเฟ่นะคะ แต่ว่ามีอาหารหลากหลายมากเลยจะเป็น พวกของในคาเฟ่นะคะ เป็นน้ำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ มีซีฟู้ดด้วยทุกคน นี่ทุกคนก็คือไม่มีหมูนะคะ แล้วก็คือจะเป็นอาหารนะคะทุกคน แล้วก็จะมีซีฟู้ดด้วยดู อันนี้คือเขาเรียกว่าซีฟู้ดไหมอ่ะ อันไหนคือซีฟู้ดวะ อ่ะ มั่วเฉย อันนี้แหละ อันนี้คือซีฟู้ดปะ มาแล้ว
ข้างล่าง ข้าวเปล่าแล้วนะข้าวเปล่าหนึ่งจาน
มาแล้วทุกคน นี่ทุกคนเขาเอาไฟมาตกแต่ง ต้นไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนู้นเป็นทะเล แต่ว่าจะมองไม่เห็นหรอก แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นร้าน ฟ้าไม่ได้เช็ดกล้องหรอ ไม่เช็ดแล้วนะ นี่จะเป็นร้านก็คือแบบบรรยากาศดีมาก ทุกคนฟ้าอยากจะรีวิวร้านนี้จริงๆว่าแบบร้านนี้มันสวยมากอะแล้วแบบ มันแต่งร้านสวยมากสวยทุกมุมแล้วแบบ จะย้ำคำนี้ทำไม ก็มันอยู่ใน Krabi นั่นแหละนะทุกคน แล้วก็ search เอานะคะว่าบ้านทะเล คาเฟ่ด้วยนะ บ้านทะเลคาเฟ่สวยมากทุกคน <sighs> เหนื่อย เหนื่อยกับการพูดของตัวเองที่พูดไม่รู้เรื่อง ฟังตัวเองไม่รู้เรื่อง คุยกับตัวเองไม่รู้เรื่อง คุยกับใครไม่รู้เรื่อง <laughs> คุย โอเคทุกคนก็ คืนนี้นะคะ เดี๋ยว 3 ทุ่มฟ้ามีเรียนพิเศษ ภาษาเกาหลี ก็คืนนี้น่าจะ หมดแค่นี้นะคะทุกคน เรายังไม่จบคลิปเนาะ แล้วเดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้นะคะทุกคน แต่ว่าเราจะ ทำอะไร เราจะ จบวัน เราจะจบวันกันแค่นี้ก่อนนะคะ ภาพสุดท้ายก่อนกลับค่ะทุกคน ก็คือเชียร์สุดไล่สุด ร้านเขาใหญ่นะคะทุกคนมาได้หลายคนแล้วก็ถ่ายได้ทุกมุม ย้ำจริงๆ
มันคืออะไร
ทุกคนคะก็ ตอนนี้คือสภาพเพิ่งตื่นดู <laughs> หัวฟูหัวยุ่งจัดยังไงมันก็ไม่ เรียวนะคะ ก็ หนีบหนีบไว้ที่หูนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้กี่โมงอะมิ
7:30
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:30นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าว จะอาบน้ำไหม หนาว นี่ทุกคนทะเล มันไม่เป็นสีฟ้า หรือว่าถ้าไปดูใกล้ๆมันจะเป็นสีฟ้าปะ ท้องฟ้าไม่ค่อยใสเลย ทุกคนก็ แค่จะไปถ่ายรูปนะคะ ไม่ใช่ แค่จะไปกินข้าวนะคะ ก็เปลี่ยนเสื้อ ทำไมไม่รู้ เพราะว่าจะไปถ่ายรูปด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้แต่งหน้า เราให้ฟิลเตอร์แต่งหน้าให้แล้วกันเนาะ ทุกคนวันนี้ฟ้าสิวขึ้นอะ เศร้า ไม่ขึ้น ทุกคนมาเช็คห้องนะคะ มีฉีดแอลกอฮอล์ให้หน่อย ขอบคุณค่ะ ไป ฟ้าก็กินเป็นไข่กระทะนะคะ แล้วก็ไส้กรอก มีซอสนะคะ แล้วก็เป็นฟรุตสลัดนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นโยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้ ส่วน อันนี้คือของแม่แล้วก็น้านะคะ ดู ก็คือกินเหมือนแบบ กินเยอะมากอะทุกคน ทะเลยามเช้าค่ะทุกคน ฟังเสียง ค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ ฟ้าก็กำลังจะเช็คเอาท์ค่ะ อาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวล้างหน้าอะไรล่ะก็คือ แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเอาลุคฟ้าก็คือชุดเดิม เป็นชุดเดรสสีฟ้านะคะ วิว ตอนนี้มันก็สวยดีนะ แต่ทะเลมันไม่ได้แบบ ไม่ได้ใส ไม่ได้เขียวขนาดนั้น เพราะฝนตกค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้ฝนยังไม่ตกนะ แต่ว่าฟ้าครึ้มทั้งวันเลย ตลอดทั้งวันเลย ตอนนี้นะคะก็จะเป็นเวลาเที่ยง ตรง ไม่รู้ว่าตรงไหม แต่ก็คือเที่ยงนะคะ เดี๋ยวดูวิวกัน นี่ค่ะทุกคนวิวก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าดูมันจะ ท้องฟ้าอะไรล่ะ ทะเลนะคะ จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่ว่ายังสวยอยู่นะคะ เอาโป๊แตกทะเลไปเลย นี่ทุกคนอาหารมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นอะไรนะ อันนี้ โป๊แตกนะคะ แล้วก็อันนั้นเป็นเย็นตาโฟค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น อะไรอะ
ยำเนื้อย่าง
อ๋อยำเนื้อย่าง นี่น่ากินมากแซ่บๆทั้งนั้นเลย มากินกัน ไปหาปลาหมึกไม่เจออะ เรากินของคาวไปแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องมีของหวาน ดู นี่ ทุกคนเรากินของหวานถ่ายรูปทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ กว่าจะเสร็จก็คือนานมาก เพราะว่า ถ่ายรูปนานมากนะคะ ทุกคนแล้วก็จะบอกว่านี่หน้าร้านตอนเช้านะคะ จะ นี่เลย มากินได้นะทุกคนแบบมันมีวิวให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยทุกคนแค่หน้าร้านก็สวยแล้วดูดิ เรามาถึงที่พักที่ที่สองกันแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเอาของลงนะคะ แล้วก็ ไปเช็คอิน นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นคนละสไตล์กับที่เราพักกันเมื่อคืนนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ ออกแนวไทยนิดนึง สวยๆหรูๆนะคะ ก็คือตอนนี้ฝนตกแล้วนะทุกคน แบบ เมื่อเช้าก็คือยังไม่ตกใช่ไหม ยังแบบถ่ายรูปสวยอยู่ ตอนนี้ก็คือฝนตกฟ้าครึ้ม ทะเลก็คือไม่สวยแล้วนะคะ จริงๆก็ แบบเฟลนิดนึงที่ฝนตกแต่ว่า เราก็ต้องเที่ยวต่อเนาะ
ชุดทะเลนี่มาเต็ม
ตัดคลิป
นะ
โอ้ นี่ทุกคนห้องก็คือใหญ่กว้างขวาง อันนี้คือทีวีนะ นี่ทีวีนะแบบ ใหญ่มาก แล้วก็ตรงนั้นคือเตียงเสริมนะคะ และนี่ก็คือเป็นเตียงคิงที่ เป็นเตียงของเขาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือ มีอ่าง แล้วก็เปิดประตูอย่างงี้ ห้องน้ำใหญ่มากทุกคน ห้องน้ำเท่าห้องนอนเลย <laughs> ห้องน้ำก็คือแบบใหญ่เท่าห้องนอนที่บ้าน นี่ สวัสดีค่ะ แล้วก็มี ต่อตรงนี้เป็นเหมือนเป็น walk in closet อะไรอย่างงี้นิดหน่อย ใช่ไหม ใช่ ก็คือเปิดออกมาก็จะเป็น ตู้นะคะ แล้วก็ นู้นก็คือห้องน้ำ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น control ปรับแอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ อุ๊ย ห้องน้ำมีกี่ห้องอ่ะ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือห้องฝักบัวนะคะ ไม่ได้ ทำไมไม่เปิดไฟอ่ะ แล้วก็ห้องนี้คือชักโครกนะคะ แล้วก็เป็นอ่างจากุชี่ป่ะ โอ้ก็ จากุชี่ด้วย ก็อันนี้ฟ้า มากินข้าวเย็นนะคะ ที่ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นร้านอาหารของในโรงแรมนะคะ ก็ เมื่อกี้สั่งไปแล้วเป็นข้าวผัดไก่กับ ต้มยำกุ้งนะคะ อันนี้ต้มยำมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือข้าวผัด ไก่นะคะ มีไข่ดาวด้วย มาแล้ว ค่ะทุกคนก็ ฟ้าเพิ่งตื่นนะคะสภาพก็จะแบบ ทุกคนของหวานเขาน่ากินมากเลยทุกคนแบบตื่นเต้นอ่ะมีแพนเค้กวาฟเฟิล มีเครปด้วยทุกคนแล้วคือแบบ นี่คือแบบท็อปปิ้งนะคะใส่ได้เลยใส่ได้หมดเลย นี่ก็เป็น เหมือนเป็นกล้วยมั้งเป็นอะไรสักอย่างคาราเมลนะคะแล้วก็ ตรงนี้มีน้ำแตงโม มีสลัดผลไม้นะคะโยเกิร์ตผลไม้ธัญพืชหมักแล้วก็โยเกิร์ตสตรอเบอรี่แล้วก็โยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ อันนี้ทุกคนอันนี้คือแบบ Amazing มากเพราะไม่เคยเจออะแบบ มีนมถั่วเหลืองให้ใช่ไหมมีนมไขมันต่ำแล้วมีนมแบบธรรมดาด้วยอะแบบทุกคนมันมีครบเลย แล้วก็นี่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 อันนี้คือแบบน้ำหมักผลไม้นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าแบบ อร่อยไหมเดี๋ยวต้องลอง อันนี้น้ำเปล่านะคะแล้วก็ อันนี้ก็คือจะเจออยู่ใน แบบโรงแรมอื่นอยู่แล้วปกตินะคะ อีกอย่างหนึ่งทุกคนคือดูฝั่งขนมปังเขาสิดูดิ โอ้โหน่ากินมาก แล้วดูมีแยม แบบหลายรสมากอะ นี่นะคะคือของที่ฟ้าสั่งเขาแล้วก็ตักมานะคะ ฟ้าเอาวิวตอนเช้ามาฝากทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เช้าแล้วก็เถอะ ก็คือตอนนี้เป็นเวลา9โมงนะคะ แต่ว่า วิวมันยัง ก็คือไม่ใช่ยังสวยแต่ก็คือสวยนะคะ ทุกคนคะเราเจอเด็ก บ๊ายบาย น้องฟ้า บ๊ายบาย น้องฟ้าคะ บ๊ายบาย <laughs> ฟ้าเจอเด็กอีกแล้วค่ะทุกคนก็คือเซอร์ไพรส์มากน้องชื่อเหมือนฟ้าเลยก็คือแบบน่ารักมากฟ้าไม่ค่อยเจอคนที่แบบชื่อเหมือนฟ้านะคะ ใครจะตั้งชื่อลูกว่าฟ้า แต่ว่าน่ารักดีค่ะ ตอนนี้นะคะฟ้าก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วพร้อมที่จะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะคะ ปากลิปเลอะ โอเค นี่โรงแรม สวยไหม น่ารักเนาะ ก็คือเป็นโรงแรม5ดาวนะทุกคน แต่ว่าถ้า ที่นี่มันช่วงนี้เหมือนจะมีเขาเรียกว่าอะไร เป็น โปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็เลย ฟ้าก็เลยได้มานะคะ เพราะมันถ้าไม่มีโปรก็คือแพงมากนะทุกคน
ไม่ใช่สนามเงินเลย ประมาณไม่เกี่ยง
พามากินข้าวเที่ยงที่ร้านอาหารข้างทางนะคะ ก็จะเป็นแล้วก็ มือ จะพูดอะไรก็คืออันนี้เป็นขนมจากค่ะทุกคน ขนมจาก นี้ ทำให้รู้ว่ามันคืออะไรแบบ มันทำมาจากอะไร มันอร่อยมากเลยทุกคน มันแบบ หนึบหนับ ร้อน ร้อน